สวัสดีจ้า EP นี้ก็จะเป็น EP ของฝากอีกหนึ่ง EP ช่วงเดือนเมษาเกือบจะทุกครัวเรือนก็จะมีของฝากชนิดนี้ให้ลูกๆให้หลานที่กลับมาเยี่ยมบ้าน วันนี้ฉันจะพาไปเก็บมะม่วงกับบ้านพี่สาว พร้อมกับผู้กำกับฉันดอกเดแกเอ้ย มาลุ้นกันว่าฉันจะได้มะม่วงกลับไปกินหลายไหม เดี๋ยวไปรับชมกันได้เลยจ้า
เออ อันนี้มะม่วงอมเปรี้ยว ส่วนอันนี้
เปรี้ยว
เปรี้ยว
โคตรเปรี้ยว
มะม่วง หัวช้าง
มึงเดียวสามหน่วยไป
นี่มะม่วงหัวช้างนี่ ใช่ไหม
สามหน่วยหนูนะ
แกะ
ใจเย็นๆ ก็มันเน่าก็ยังว่าอยู่ บ่รู้แล้ว เอานิดเดียวเด้อมะม่วงมันจะเมิด ฟังนู่นน่ะ ฟังนู่นน่ะเฮ้อ เอามะม่วงหัวโชงไปได้ พอยังน่ะนะมะม่วงมันจะเมิด แกบอกแล้ว หวงตัวมะม่วงมันเนาะมีดอกไงกับมะม่วงเปรี้ยวกินบ่ลง หลายบ่ หลายตัวก็มันเป็นมะม่วงมันเนาะ โอ้เจ้านายเอ้ย ใส่หน้ากากก็คือเนาะ บัว พอยัง มีแต่คนมาหลักเนาะโอ้ น่ะแตกมาเลย
อย่าใกล้กล้องไอ้มะม่วงเขาเหม็น
มะม่วงมันหล่นมาแล้ว หลายอยู่พี่เนาะ หลาย หลาย เดี๋ยวมันจะเกาะตา
เฮ้ยมะม่วงแรด
พอยังล่ะ
แรดหรือเปล่า
แรดยังวะสายพันธุ์แรดเลยซื้อมาจาก เลสกา
เนี่ยแรด
มันคืออะไร
นี่มะม่วง แรดหรือเปล่า
มันคือ ไปต้นอื่นเชียร์ปืนปะ ต้นอื่น ต้นอื่น เอาไปทางต้นเลยนะ แรดวะนี่
จ้ะ ย่าน
ต้นมะนาว เคาะหลัง
อันนี้มันออกเปรี้ยวน่าย
อย่าปื้มเกิด20 ปีแล้วนี่มึงกินมาจนจะเบาหวานขึ้นแล้วมันเปรี้ยวหวาน นี่เด็ดเอาซอสดำๆ บิดก่อน บิดแล้วก็บิดเอา
ไม่ไปกัน
ต้องบิดเอา ช่างสูง ต้นมะนาวเลย เอากระเพราไปบ่ ทำไม่ละเชื่อปืนพอแล้วพอแล้ว
มันเปรี้ยวมันบ่
ฮะ
เปรี้ยว
มันไม่เปรี้ยว
กินมันเปรี้ยว
กินปื้มนี่แหละเปรี้ยวไม่ได้อาบน้ำหาวัดหรอก พ่อ
พอแล้วนี่
ตามใจตัว
ก็ปื้มกินบ่
เอา ปลาจะไปพ่วงเลยนี่ อีหยัง ยังว่าเอาตัวน้อย วิต้นกระท่อมต้น ไม่มีใครเห็นแน่นอนต้นกระท่อมผม อันนี้มะม่วงต้นนั้นยังบ่เกิด ต้นกระท่อม หลังบ้าน แม่ออดบ่เห็น
1 2 3 action
พอแล้ว เชียปื้ม อีมันพอ ยกต้นไปซะเชียปื้ม พอ
นี่
ไม่
นี่แหละพี่น้อง มาบ้านเฮาก็สิมีแนวอยู่แนวกินจังซี่ล่ะ อ้อมหัวบ้านเฮานี่ล่ะปลูกไว้ก็ได้กิน
อันนี้บ้านใคร
นี่บ้านน้องปลื้มครับ
อ๋อ
บ้านน้องปลื้ม ไหนไหนอันไหนอีก
ให้กับบ้าน
อุ้ยสุกแล้วนี่
ให้กับบ้าน
เพื่อนๆดูเด้อนี่
ให้กับบ้าน
เหลืองหมดแล้วนี่
รวม
เหลืองแล้วนี่
มันขึ้นอะไรนี่
เหี่ยมันสั่งมันวะ
ปื้มให้ดิ
ครับ
ให้กับบ้าน
อุ้ยรูด
ไม่โอ้ทำอร่อย เอาไปเถิดกับบอกเขาแล้วมีสีต้นก็ครบสีต้นตัว บ่ได้ เอาไปเยอะๆเลย โอ้ยเมียนั่นก็บ่ใช่เนาะ
ไม่อยากหักเป็นพวง
พูดน้ำ
นี่จ้ะมะม่วงแอปเปิ้ลใช่ไหมใช่มะม่วงแอปเปิ้ลไหม
แอปเปิลเลยนะ
มะม่วงแอปเปิ้ล โอ้โอ้ นี่
โอ้ย
ที่ตกอันนี้ก่อนนะ มะม่วงแอปเปิ้ล
พอแล้ว เดี๋ยวปื้มทำเป็นพวงๆให้อีก
ไหนเนี่ยมันอยู่ตรงนี้
เออเชื่อปื้มนะ
ที่ได้กินไหมวันนี้ โอ้ยได้ไหมเนาะอย่าตี
มันบ่ได้
อุ้ย ถ้าคนสวยไหม
บ่ได้เชื่อปื้ม
นั่นรุดเป็นลูกจ้อย ไหน ทำดีๆ นี่พี่น้องมะนาว สดๆจากต้น นี่มะนาว พามาเก็บมะนาว
เอามันหล่น หน่วยนึง
นี่ มะนาว
หล่นหน่วยนึง
ไหนนี่ต้นอยู่ไหนอีก
โอ้ทุกต้นเลยแหละ
ไหนลูกอยู่ไหน
ก็เต็มต้น
ก็เต็มมันยังไม่แก่
ต้นมันแก่แล้ว โอ้20 กว่าปีแล้ว ดู นี่แอปเปิล
นู่นไงลูกใหญ่สุดๆ
No way a small little
นี่
ว้าว เหลืองอารมณ์ชุ่มเลย
ยายอยู่ไม่เห็นแน่เลย พลาดสายตายายอยู่แน่เลย
เอ๊ะ โอ้ยอยู่บนบ่มาเพิ่นจะให้อาหารไก่เพิ่นก็หนี
หมดหรือยัง
หมดแล้วค่ะ
จริงหรือเปล่า
ก็หมดแล้วบอกเอาถุงมาเพิ่มโอ้
เก็บกะเพราด้วยไหม นี่ค่ะกะเพรา สวนน้องปลื้ม
มีกะเพราใหญ่ดา มีกะเพราใหญ่ดานั่นดิ
มีสวนน้องปลื้มมีทุกอย่างค่ะ สวนน้องปลื้ม
หน่อไม้ก็มี
หน่อไม้ก็มี ให้หรือเปล่าล่ะคะ หน่อไม้มี
No
อันไหนก็ไม่ให้เว้ยเฮ้ย
พวกนี้ตะลองก็ทุบไปแล้ว
ฮะ
วัก แม่ออดคือบ่เห็นลูกนั่นเหลืองๆนั่นน่ะ
ไหน มันหนามเยอะฉันเข้าไม่ถึง
อู้บุ้งคนแม่ พาด
ไหน
นั่นน่ะ
เข้าไปไกลๆดู
ยีน่าคือบ่โดนนะเฮ้ยมันก็เป็นสีนี่
สัตว์เลี้ยงน่ารักค่ะสัตว์เลี้ยงน่ารัก
มันก็เป็นยังไง บุ้งคนอะไรวะ
เฮ้ยทำไมมันมองไม่ชัดวะ ถือถุงไว้ดิ สัตว์เลี้ยงน่ารัก อย่างที่เห็นเฮ้ยยา
มันคือเป็นสีอย่างนี้
ย
ฮะ
นี่มะนาว
มันเป็นตัวใหม่นะนี่ก็มีนี่รถ
นี่ เฮ้ย
กลับเถอะเจ้าเพิ่มกลับ คือหลังมึงเต็มเลยบัว้
เฮ ย
นู่นก็มี
สัตว์เลี้ยง
นู่น
เดี๋ยว
มีสามตัวเลยวะ
นี่ เฮ้ย
นู่นเด็ดตัวหนึ่งนู่น นู่น ตัวหนึ่ง
เก็บมะนาวก่อนนี่
มันคือมีหลายตัวเกาะลังบ่ดูให้ดู
สดๆจากต้นมะนาว มะนาวปลาละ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 มะนาวปลาละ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  นี่ เอาไป
ดู
มะนาวอันนี้ ใบร่วงหมดแล้ว นี่เหลือแต่ลูก มะนาว นี่ ป่านี้มีแต่มะนาวแกเอ้ยนี่ มะนาวทั้งนั้น นี่ ป่านี่ป่ามะนาว ตรงไหนไกลๆมือคนกะจิ โลนๆจักหน่อย อยากให้มีลูกก็อยู่ลึกๆ เก็บยากๆ
นี่ไงนี่ กูกับข้านกินทุกวัน บัวแล้วเขาดูที่ตาบัวแล้ว
มะนาวแปลนแล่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 น นี่
อย่าออดอย่าออด ผีเสื้อ
ครับ นี่จ้ะ อันนี้ป่ามะนาว ขางๆก็จะเป็น
อันนี้ป้ลาตะคลอ ตะคลอ
มะม่วง
เอาไปกินเพื่อแล้วตะขอนั่นเดียวมันยังมีหน่วย
อันนี้มะม่วงกระบาลเรียกมะม่วงแอปเปิลเนี่ย ฮะ
บอ ขี่ช่าง
ใช่นี่
บนหนูหัวช่าง
มะม่วงหัวช้างอันนี
นี่เด็ดตะคล้อ
มะม่วงมัน
นี่ดูว่าลังไข่มดแดงเนี่ยเป็นซิบดอก
เออ อันนี้ต้นตะข้อ
นั่นเด็
ติดหน่วยยางต้นตะข้อ
นั่นเด็เอาไปกินจุดจีนั่นเด็เหลือ3 หัว
นี่แหละจ้าของฝากจากทางบ้าน ขอบคุณพี่สาวกับพี่เขยที่ไม่เคยหวงของน้องเลย ส่วนผู้กำกับฉัน หลังจากเก็บเสร็จแล้วก็มานั่งนับลูกที่เพิ่นว่าอร่อยดอกเด้แกเอ้ย เข้าท่าไหมแกว่า ใครที่ยังไม่กดติดตาม ฝากกดติดตามให้ฉันหนึ่งเด้อ ฉันจะทำคลิปดีๆมานำเสนอเรื่อยๆ ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อจ้า บ๊ายบาย